กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะ วันนี้อยู่กับ G Herb นะคะยาสีฟัน G Herb นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพปากและฟันและมีกลิ่นปากดิฉันบอกเลยว่า question mark อันแรกคือกลิ่นปากก่อนนะคะ
อืม
กลิ่นปากหายหอมสดชื่นนะคะ แล้วหอมทั้งวันด้วยนะคะ ไม่ใช่มามาประเภทสิบยี่สิบยี่เอาเลยชั่วโมงไม่ใช่นะคะดิฉันเคยนะคะ ไปต่างจังหวัดแล้วลืมเอาฉันแปรงตอนเช้าด้วย G Herb ดิฉันก็ไม่ได้แปรงตอนเช้าอีกวันหนึ่งเพราะว่ามันยังหอมอยู่
โอ้
จริงๆ
ไม่ได้มันต้องแปลง
จริงๆไม่คือลืมเอาแปรงสีฟันไปกับ G Herb ไปไงแต่มันยังใช้ได้อยู่ก็ไม่มีกลิ่นปากนะคะ
เออ เออ
อันนี้โดยส่วนตัวนะคะ คนอื่นเขาอย่าทำนะคะดิฉันทำเองนะคะ
เออ เออ ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละสองร้อยสามสิบ บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะจ๊ะซื้อห้าหลอดนะครับราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยครับจะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยโทรเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
มากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับเขาถามกันว่าเอ้ยหรือจะเคลียร์กันได้แล้วครับสำหรับคุณจินและก็คุณหนิงนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเห็นโพสต์ภาพล่าสุดคนก็บอกคืนดีกันแล้วหรือเปล่านะครับหลังจากล่าสุดครับคุณหนิงปณิตาออกมาเปิดใจหลังรอคุณจินเนี่ยมาหย่าแล้วก็ทำข้อตกลงเรื่องลูกกันให้เรียบร้อยแต่สามีไม่ยอมมาเคลียร์ครับเจ้าตัวยอมรับว่าไม่มาหย่าก็จะอยู่ไปอย่างนี้แหละนะฮะ
ไม่มาหย่าก็แสดงว่าเขายังรักเราอยู
ครับล่าสุดครับคุณจินจรินสามีคุณหนิงครับได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน
่
ไอ จี ครั้งแรกหลังภรรยาเปิดใจปัญหาชีวิตคู่ครับจากบุคคลที่สามและก็พร้อมหย่าให้กับสามีตามที่ขอหย่าเอาไว้แต่สามียังนิ่งนอนใจยังไม่มาเคลียร์ครับนี่เลยโดยคุณจินโพสต์ภาพลง ไอ จี Story ครับเป็นภาพคู่กับลูกสาวนี่ภาพนี้ฮะโดยเฉพาะสีหน้าของลูกสาวดูขี้เล่นน่ารักออดอ้อนมากเลยทำหลายๆคนสงสัยว่าหรือว่าปัญหาครอบครัวนี้จะเคลียร์กันลงตัวแล้วหรือเปล่านะครับ
ค่ะนะคะ
อืม
ถ้าสามีไม่มาหย่าก็แสดงว่าสามียังรักเราอยู่นะคะ
เขา กราบ
อืมนะคะ
แต่เขาขอท้าหย่านะ
ก็ไม่หย่าก็แสดงว่ายังรักไง
เออ
ก็เหมือนพี่การไง
กราบ
พี่การกับพี่เสกไงพี่การเขาท้าหย่าเอามาขอหย่าที่ศาลแล้วพี่พี่เสกไม่มาก็แสดงว่าผัวยังรักเราอยู่
อืม เออ
เราจงภูมิใจนะคะ
จงภูมิใจว่า
สามียังรักเราอยู่นะคะสามีจะไม่ทิ้งเราไปไหนนะคะ
อืม กราบ
อืม
หรือเขาอาจจะไม่หย่าแล้วเขาไปเปลี่ยนสถานะเป็นไปได้ไหม
ไม่เป็นเป็นไปไม่ได้
ไม่เปลี่ยนหรอกก็ยังเป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
<laughs> รู้ได้ไง
กูรู้
<laughs> รู้อีกแล้ว
รู้กูเชื่อกู
ไปอยู่ในบ้านเขามาอีกแล้ว
ก็กูคุยกับมันเกือบทุกวันแต่ช่วงหลังๆไม่ได้คุย
เออ เออนะฮะ ครับสรุปว่าเดี๋ยวแต่ยังไม่ได้มั่นใจนะว่าเขาจะคืนดีหรือจะเคลียร์กันหรือจะอะไรยังไงแค่มันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่พ่อลูกเขาต้องถ่ายรูปลงได้ถูกไหมล่ะ
ถูกต้องค่ะ
เขาไม่ได้ตีกันเนาะเขาไม่ได้แยกกันอยู่เนาะก็ยังอยู่บ้านเดียวกันถูกไหม
ค่ะ
เขายังไม่ได้แยกกันนะอ่ะคุณผู้ชมครับไปเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งครับเคลียร์ชัดครับวี วิโอเลตครับตอบแล้วหลังถูกโยงเป็นคู่รักเสียงดีเลิกกับแฟนนะฮะเพราะก่อนหน้านั้นมีข่าวแชร์กันทั่วโลกโซเชียลเลยว่าเนี่ยนะฮะมีเลิกกันอีกแล้วคู่รักเสียงดีช่วงนี้ไม่ค่อยสวีทหวานกันเลยดารานะฮะก็ชอบต้องดาราก็เสือกการเมืองก็ส่องนี่เขาว่าอย่างนี้จากเจ๊มอยนะฮะ
ค่ะ
คนก็โยงไปที่ วี วิโอเลตหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
กับเก้า จิรายุนะฮะก็ทั้งคู่นะครับถูกพุ่งเป้าไปแบบนี้แล้วคนก็สงสัยว่าเป็นคู่นี้ไหมทำไมดูเงียบๆดูไม่หวานกันเลย
ค่ะ
ล่าสุดครับวี วิโอเลตเองครับไม่ปล่อยให้สงสัยนานจ้าออกมาตอบชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองอย่างแน่นอนทุกวันนี้รักกันดีดีค่ะขออนุญาตตัดตัวเองออกจาก choice เลยเดี๋ยวคุณยายอีฉันตกใจโทรมาหาอีกเหมือนรอบที่แล้วยายชอบเชื่อข่าวบันเทิงมากกว่าเชื่อหลานตัวเองค่ะนะฮะเรียกว่างานนี้ confirm เคลียร์ชัดจากวี วิโอเลตแล้วว่าคู่รักเสียงดีที่เลิกรากันตามที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่เก้าและวีอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่านอกจากนี้นะฮะนอกจากเก้าแล้วก็วีแล้วอีกคนหนึ่งก็โดนพุ่งเป้าเหมือนกันนะฮะ
ใครคะ
สำหรับนะดาดีเจดาวกับแกงส้มเดอะสตาร์หรือแกงส้มธนทัศน์นะฮะ
หายไปเลยเนาะแกงส้มนะ
เออนะฮะเขาบอกว่าเอ้ยคู่นี้เปล่าเพราะเป็นคู่รักเสียงดีเหมือนกันร้องเพลงเพราะทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะทางด้านของดีเจดาด้าเองก็ออกมา confirm ผ่านรายการ
ดีเจดาด้าเหรอ
อ่า
ดาวหรือดาด้า
ไม่ คือคนที่เป็นข่าวดาวแต่อันนี้ดีเจดาด้าออกมาพูดในรายการ
อ๋อ เอาก็ ก็ดาร่าก็เพิ่งเลิกกับผัวไปสักพัก
นะบอกว่าออกมา confirm ผ่านรายการว่าตัดออกจาก choice ได้ไปได้เลยยืนยันว่าความรักของดาวและแกงส้มนั้นยังหวานกันเหมือนเดิมไม่เพียงเท่านั้นเพราะว่าสาวดาวยังเคยให้สัมภาษณ์ถึงความรักครั้งนี้ว่าตอนนี้ standby รอแฟนหนุ่มมาขอแต่งงานแล้ว
อ่ามีเขาแต่งงาน
ถ้าขอเมื่อไหร่ก็พร้อม say yes อย่างแน่นอนนะฮะอืม
ค่ะนะคะอืม
แต่ก็ไม่รู้จะเป็นคู่ไหนนะเพราะคู่รักเสียงดีมันก็เยอะเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ
อ่า รอลุ้นกันต่อไปครับ
ค่ะนะคะ
คู่รักเสียงดีก็ต้องเป็นนักร้องเพราะคนที่เขาชอบพุ่งเป้าว่าถ้าเสียงดีก็ต้องแปลว่าเป็นนักร้อง
ไม่อาจจะไม่ใช่นักร้องก็ได้
อาจจะเป็นอะไรดีถ้าเป็นเสียงดีคุณแม่
พวกร้องเพลงเสภาแล้วไง ขับเสภา
<laughs> อุ้ยขับเสภาใครอะ
เยอะแยะคนขับเสภา
ไม่มี
<laughs> เยอะแยะไปในสังคมไทย
ไม่เขาบอกดารานักร้องไอ้ดาราสิไอ้คู่รักไม่ใช่ดารา
อ่ะมึงก็แหมบางทีเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเขาขับเสภาได้
เออ
เออ The Face อะไร
อะไร The Face อะไร
อะไร
อยู่ดีๆมัน The Face
ไม่เป็น The Face ของฝรั่งไง
อ๋อไม่รู้
เขามีคลิปแบบว่าน้องเขาโชว์ห่ำไงคุณแม่ก็ดูไง
อืม เออนะฮะ
ดูไหมล่ะเออเอ้ยไม่ดูตะเหล่
ไม่ดู อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่าในช่วงนี้
อ่ะฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะนะคะสำหรับ G Herb นะคะกินปากนะคะอย่าให้มีเพราะมันทำให้เราเสียบุคลิกภาพต้องใช้
ครับ
G Herb ค่ะ
ครับวันนี้ครับใครมีปัญหากินปากฟันผุคราบชากาแฟคราบหินปูนหรือใครที่ชอบสูบบุหรี่พวกนิโคตินมันจะไปติดตามขอบฟันตามขอบเหงือกของเราเนี่ยมีกลิ่นปากเหม็นด้วยนะจ๊ะ G Herb ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
G Herb หนึ่งหลอดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทแต่วันนี้นะฮะคุณผู้ชมมีโปรพิเศษซื้อห้าหลอดเหลือเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นจัดส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยถ้าใครสนใจครับนี่เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วศูนย์
ค่ะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือทางไลน์แอดก็ได้ครับสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่ไลน์แอดสุขภาพดีได้เลยจ้า
ค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ